ご存知の通り、皇帝は闇で天下を治めている。暗殺部隊は忍びの代わりに新時代の人斬りになりました。奴らはあらゆる脅威を排除し、さらに忍びをみんな殺し、我々は今時最強の忍びを集結し、皇帝に宣戦する。およい、彼らはお主の号令でこの乱世を終わらせてみせましょう。
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ใช้ 3G 4G และ Wi-Fi ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วในเกมมือถือนะครับ ก็วันนี้เรามีเกมใหม่จากค่าย Dream Gamer มานำเสนอครับ เป็นเกมที่เพิ่งออกมาได้แค่1สัปดาห์เองสำหรับท่านที่หาเกมใหม่อยู่ แนะนำเกมนี้เลยครับ เกมนี้มีชื่อว่า Ninjr Shibuya นินจาฮายกกำลังสองซึ่งตัวเกมก็ตามที่เห็นนะครับ เป็นแนวการ์ตูนตัวละครสดใสสดใสน่ารักนะครับ แถมเกมนี้ยังมีเสียงพากย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองฮะเป็นเอกลักษณ์ยังไงเหรอ ซึ่งมันตลกมากเลยครับ ตลกขนาดไหนเหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าในระบบเกมมันจะมีอะไรบ้าง ผมคงจะปลดได้ไม่หมดนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าเกมนี้เลื่อนเลเวลเร็วมากครับ ผมเล่นได้แค่ประมาณคืนเดียวเลเวลผมเกือบ 30 แล้วครับ ซึ่งเกมนี้คนที่เลเวลมากสุดนะตอนนี้คือเลเวล 40 เองนะครับ ซึ่งมันนิดเดียวมันแบบมันเพิ่งเกมเพิ่งเปิดใหม่ฮะ แล้วก็มันไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะไปดูระบบต่างๆกัน แต่ก่อนอื่น จะบอกอะไรให้ว่าดูหน้าต่างๆก่อน แล้วก็จะดูไป มีตามที่เห็นนะมีพ่อค้าซึ่งเป็นพวกขายของนะฮะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าพ่อค้ายังจะพูดมากอีก แล้วก็หอคอยฮีโร่นะครับ เอาไว้สุ่มพวกฮีโร่ใหม่ๆ แล้วก็อุปกรณ์ในการเพิ่มพลังของฮีโร่ พวกรูนหินที่เอาไว้อัพดาว อัปเกรดความสามารถของฮีโร่นะครับ มีเดินทางที่เป็นพวก dungeon เนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็มี PVP จัดอันดับนะครับ แล้วก็ผู้ส่งสารนี่ก็จดหมายครับ เป็นตู้จดหมาย มี มีดินแดนผนึกเป็นประมาณบอสนะฮะเป็น dungeon บอสซึ่งเราจะได้ เพชรแบบเยอะมากเลยก็คือถ้าเล่นแบบ กว่าจะไปถึงก่อนถึงบอสนะครับเขาจะให้เพชรประมาณ50เพชร แต่พอไปถึงบอสแล้วเราจะได้ประมาณ500เพชรถ้าชนะบอสเดี๋ยวจะเข้าไปดู เห็นไหมฮะผมเหลืออีกนิดเดียวผมจะชนะบอสแล้วบอสโหดมากเลย หอคอยคนดังนะก็เดี๋ยวจะบอกให้ดูว่าทำไมมัน เห็นไหมฮะว่าคนเลเวลมันน้อยมากเลยที่จะเล่นเนี่ยฮะ เลเวลแค่36เองเห็นไหมฮะว่า คือเลเวลแค่36ถ้าขยันเล่นนะครับไม่นานหรอกครับเกมนี้ผมรับรองได้เลยว่า คุณจะต้องเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟแน่ เพราะว่าเป็นเกมเปิดใหม่มีคนเล่นเท่าที่ผมไปสำรวจนะครับมีคนเล่นแค่ ไม่ถึง1,000คนครับประมาณ500กว่าคน ประมาณ500ถึง600คนครับตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ครับถ้าคุณมาเล่นตอนนี้นะผมจะบอกอะไรเลยว่าคุณจะได้รับสมนาคุณมาก มากแบบมาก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 ไม่รู้จะมากไปไหน นะครับว่าเราจะมี เส้นการเติมเงินครั้งแรกนะครับระบบเงินก็จะเป็นแบบ ดอลลาร์นะครับให้เราไปเติมเลือกกันก็ไม่แพงมากครับสำหรับเติมเงินครั้งแรก หอของพัน7วันนะครับเราจะมีแบบ ให้แบบโอ้โหเยอะแยะมากเลยเยอะแยะตะเป๊ะขายถั่วมากเพราะว่าเราได้พอเรา login ครบ7วันเราจะได้ รู้สึกว่าจะเป็นหินโลหิตนะครับเอาไว้อัปเกรดเทพมายาเทพมายาเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือ โบนัสเติมเงินนะครับก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็เติมเงินครั้งแรกมันจะนับเป็นว่า ได้กี่คนแล้วตอนนี้ก็ได้ประมาณ407คนซึ่ง เขาก็จะมีรางวัลแจกให้บอกว่าจำนวนคนที่เติมครั้งแรกสะสม10ครั้งแล้วเราก็จะรับจนถึง 5,000 คน ไอเม็ดกระดุมนี่เอาไว้สำหรับแฟชั่นนะครับเป็นตัวแฟชั่นเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเป็นแฟชั่นของตัวละครฮีโร่ ผมแนะนำว่าให้ซื้อแบบ รายเดือนนะครับเป็นเพชรแบบนี้จะได้รับแบบเยอะมากๆเลยแล้วก็ ซึ่งมันคุ้มนะฮะมันคุ้มมากเลย ตอนนี้ก็ซื้อให้เป็นแบบ เป็นบัตรรายเดือนดีกว่านะฮะมันจะง่ายกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูระบบฮีโร่นะฮะ ฮีโร่ก็จะเป็นแบบ เลือก สะสมนะครับจะสามารถสะสม เป็นหินวิญญาณนะครับ แล้วก็มาปลดล็อกตัวละครฮีโร่แต่ละตัวได้ก็มีตั้งแต่1ดาว ถึง3ดาวนะครับแล้วก็จะมี3ดาวส้ม1ดาวส้ม2ดาวส้มนะครับเป็น ขั้นต่อไป วิธีการอัพ ดาวของ ฮีโร่แล้วก็ คือ เราต้องเก็บสะสมหินของตัวฮีโร่เรานั้นนะครับ มาอัพ อันนี้ก็คือพระเอกของเรื่องนะครับ เราจะ ไม่ยุ่งอะไรกับมันมาก เพราะว่ามันไม่หล่อ อันนี้ครับเป็นตัวแฟชั่นนะครับ ก็ยังเหลืออีก นิดนึงครับ ผมจะเปิดแฟชั่นได้ แต่ว่าเรายังไม่รีบร้อนอะไรมาก ตอนนี้ผมก็อัพจนไม่รู้จะอัพอะไรแล้วครับ นี่เพิ่งได้มาเมื่อเช้าเอง ตัวละคร3ดาว ถ้าคุณมาเล่นตอนนี้คุณจะได้รับ อะไรที่มันเยอะแยะกว่านี้อีกครับ ตอนนี้ผมยังเปิดไอ้นี่ไม่ได้นะฮะ ต้องเลเวล30แม่ เดี๋ยวไปดูก่อน เมืองถูกยึดแล้ว โอ้โห ได้แค่นิดเดียวเอง เรามาดูหอคอยฮีโร่กันดีกว่าฮะ ก็ จะมี การสุ่ม แบบ ใช้ทองนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ ฟรี มีตั้งแต่ 10,000 ครับ ถึง 54,000 ของที่ได้ก็จะเป็นพวก อันนี้เป็นน้ำยาเพิ่ม XP ของฮีโร่นะครับ แต่ว่า มันก็จะได้พวก rune พวกเอาไว้สำหรับ อัปเกรดฮีโร่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดู นี่ครับ ประมาณนี้ เป็นประมาณนี้ เอาไว้อัปเกรดฮีโร่นะฮะ แล้วก็นี่เป็นตัว EXP ของ ฮีโร่นะครับ เป็นตัวเพิ่ม EXP อันนี้คือหินวิญญาณของฮีโร่แต่ละตัวนะฮะ เราก็จะเก็บสะสมเอาไว้เพื่ออัพตัวละครบ้าง ไอ้นู่นบ้าง ไอ้นี่บ้างนะฮะ ไม่ต้องไปขายนะฮะ เก็บไว้ ไอ้พวกนี้จะเป็นคล้ายๆ แผ่นคราฟนะ ไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นอธิบายที นี่คือเทพมายาของเรานะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อัปเกรด1ครั้ง อัปเกรดไปเรื่อย จะคล้ายตัวเพิ่ม buff ให้กับเราตอนสู้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสู้กัน จะ ทำไมลิ้นพันกันยังวะไม่ ตระกูลนี่ที่เห็นแวบๆลืมแนะนำไว้ว่ามันคือกิลนะฮะ สำหรับบางคนก็คงจะรู้แล้วไม่รู้จะพูดไปทำไม นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือชิงสมบัติ โอเค เราจะไม่สนใจ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ผมว่า ก็คงจะมีนะฮะ นี่คือเป็น dungeon แรก เดี๋ยวจะมาเล่น dungeon แรกนี่นะฮะ ตัวที่เราจะเอาลงไป เราต้องเอาพระเอกลงไปอยู่แล้ว ไม่มีทางไม่เอาพระเอกลงไปอยู่แล้ว ไหน มีอะไรต่อ
いよいよ開戦か。俺一人で十分だ。
โอ้ เยอะมาก เยี่ยม มันเราไปพาพระเอกไปฮะ นะฮะตัวเกมก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะเป็นภาพน่ารักน่ารักนะฮะ สเปคต่ำๆ ไม่ได้มากอะไร ก็สำหรับคนที่ชอบเกมแนว ไม่ปวดหัวมากก็แนะนำนะครับ เป็นเกมที่เล่น ไม่ยากมาก ผมกดไม่ทันนะ พวกนี้มัน กระจอกกระจอกเกินไป มันไม่มีนี่ให้ดูแล้ว อ๋อ นี่คือดันเจี้ยนลับนะครับ เอาไว้เก็บพวก หินวิญญาณ ถ้าผ่านครั้งทุกอัน ถ้าผ่านครั้งแรกแล้วเราจะได้ เพชรนะครับ ก็สำหรับคนที่ อยากจะเล่น ถ้าเป็นคนที่สะสม เขาเรียกว่าไงนะ สะสมตังเป็นนะฮะ จะรู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่ มีประโยชน์มากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปแบบ PVP กันฮะ ไปตบ เด็กกะโหลกกะลาที่เพิ่งเริ่มเล่นฮะ อุ๊ย โทษทีครับ เราไม่รู้ครับ เราไม่รู้ เราจะไปเล่นกับเด็กกะโหลกกะลากันนะฮะ เด็กกะโหลกกะลา แล้วเราไม่เอาลงพระเอกลงไปแล้วนะ ถ้าจะกดข้ามได้ต้องเป็นเลเวล 30 ขึ้นไปฮะ ไม่ก็ นี่ครับประมาณนี้คือ เทพวิญญาณเราจะออกประมาณนี้เป็นตัวเพิ่มบัฟนะฮะ เกมนี้ตัวละครเราจะพากย์เสียงได้ด้วย แต่ว่าไม่รู้ทำตรง มันต้องเป็นยังไงนะฮะ รู้สึกว่าเราจะต้อง เล่นเป็นโหมดเนื้อเรื่องมั้งฮะ แล้วเรามันจะ ไอ้นี่ให้เรา มันจะเป็นพากย์เสียงให้เรา ตอนนี้ก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่นะ เพราะงั้นก็เลยยัง มีระบบที่ยังไม่ครบมาก แต่ก็ ดีนะครับ นี่ วิ่งวิ่งทุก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  นี่ของดี ซื้อเลย เอาไว้อัพดาวนะฮะ ก็ซื้อๆไปเถอะครับ เชื่อผม จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ซื้อเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน สำหรับผมเป็นพวกที่เก็บตังค์ไม่ค่อยเป็นนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะฮะ ระบบต่างๆ เดี๋ยว ตอนนี้เราไม่มีตังค์ตังค์เราไม่พอ เราจะไป เล่น dungeon กันต่ออีกสักนิดนึงฮะ ให้รู้ระบบข้างในมาแบบ ให้ดูท่า skill ของตัวละครด้วยนะฮะ อยากให้ดูมากเลย โอเค นี่มากสุดละ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงไหมหรือเสียงผมกลบไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงดูสักนิดนึง โอเค แค่นี้น่าจะได้นะฮะ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะดังเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมพยายามพูด ให้มันไม่ดังมากฮะ แกไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก สาวน้อย เฮ้ย เอาไปกิน แข็งแกร่ง เฮ้ย ไม่มีทางช่วยฉันได้หรอก เป็นเกมที่ level up เร็วมากนะฮะ ไม่รู้จะอัพเร็วไปไหน อัพเร็วไปถ้าฮีโร่เราไม่เก่งพอ แล้วก็ไร้บอยนะฮะ ไร้ความสามารถ ถ้าจะเป็นเลเวล3ดาวต้องอัพไอ้นี่นะฮะ ต้องเป็น VIP 7 ถึงจะสามารถ ทำเป็น จะพูดยังไงเดี๋ยว จึงจะสามารถสุ่มฮีโร่3ดาวได้นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า เขาจะมี อิไตโย แปลว่าอะไรวะ ไม่รู้ แต่ว่า มันก็มีแจกอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าผมก็แนะนำว่าเติมเถอะครับ <laughs> ให้ เป็นกำลังใจให้กับคนสร้างเกมเขาบ้าง อะไรประมาณนี้ เห็นไหมฮะ หีบฮีโร่3ดาวต้อง 2,000 ไม่รู้จะเยอะไปไหน ไม่ซื้อ ไม่มีตังค์ ตังค์ไม่พอ เริ่มต่อสู้ การได้รับความชอบจากตระกูล อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปดู กิลกันสักนิดสักหน่อยนะครับ ผมยังไม่ได้ทำกิลเลย ผมว่าจะทำกิลดูสักหน่อย ที่จริง add เพื่อนผมมาได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีระบบ add เพื่อนไหม เดี๋ยวจะไปดูกัน ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเห็น โหมดไอ้นี่ซะจริงๆเลยฮะ เป็นแบบ นัวตัวเนื้อเรื่องนะฮะ มันจะเป็นอะไรที่สวยมากเลย แต่เสียงน่ารักมากเลยนะตัวละครเนี่ย
ดาทุราจ๋า
มาแล้ว
ดีวีดีเมื่อ8 ปีก่อนของเธอ ผู้หญิงน่าจะเหมาะกว่า
ใช่แล้วแสดงเป็นตัวละครดีกว่าใช้นมสดๆโฆษณาหากินตั้งเยอะ
โลลี่จะต้องเป็นตลาดใหม่ของโลกการแสดงแน่นอน อนาคตมันช่างสดใสวิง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 
แถมยังเป็นขาใหญ่ประจำเกมด้วยอะหมวกสีเขียวคาวาอี้คาวาอี้
ถ้าให้ฉันเล่นบทโลลิฆ่าแกยังง่ายกว่ามั้งโยนบทแอปเปิลโลกสวยอย่างนั้นมาให้ฉันพวกแกตาบอดกันได้ยังไงอะแล้วยังไอหมวกเขียวนั่นอีกบ้าบออะไรกัน ถ้ายังส่งสคริปต์แบบนั้นมาอีกนะ <laughs> งั้นก็ไปแต่งตัวส่วนวิญญาณก็ทิ้งไว้นี่แหละเพลงประจำตัวของฉันเมื่อ5 ปีก่อนได้กลายเป็นเพลงชาติไต้หวันไปแล้วนะ เป็นแค่บริษัทเล็กๆยังกล้ามาคุยกับฉันอีกไม่อายบ้างหรือไงนะฮะ
ยอมแพ้เธอะเธอก็เป็นแบบนี้ละปกติบ้าอำนาจแบบนี้ตลอดเลยอะ
น่าเสียดายค่าตอบแทนทั้ง10 ล้านเลยนะ ฉันยังอยากตายอย่างสงบอยู่เลยอะ
โอป้า พวกค่าตอบแทนทั้งหลายมันเทียบกับอาชีพการแสดงไม่ได้เลยนะ ลืมของพื้นๆพันนั้นไปได้เลยจัดเหมือนร้านสคริปต์เลยดีกว่านะ
เห็นอยู่ว่าค่าตัว1,350แล้วพวกเรามาโดนหาที่ตายกันแบบนี้มันจะดีเหรอ
กลับไม่ทันแล้วอะ
แหมรู้สึกตัวบ้าอำนาจ ถ้าแกบอกว่าถ้าผ่านบทที่สองไปได้จะมอบสาวสวยให้ อาฮิอาฮิโอยแม่สาวน้อยฉันมาแล้ว ได้ยินว่าพี่สาวโลลีเป็นสาวน้อยที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนะ ถ้าเธอมาอยู่กับเรา เกมนี้คงไม่มีอะไรยากแล้วล่ะ โลลิ สิ่งมีชีวิตที่ รวบหัวรวบหางได้ง่ายงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไปแปรงฟันก่อนนะ โอ้ไอ้นี่แอบคืน ถ้าไม่สามารถเปิดกล่องสมบัติของบทที่สองได้ โลลิก็จะไม่ปรากฏตัวมานะ สุดท้ายก็อาจเป็น สุดท้ายก็อาจจะเปลืองยาสีฟันเปล่าๆ ไม่เป็นไรหรอกครับผม แหมเทพขนาดนี้ ไม่ได้ให้มันรู้ไปนะฮะ โอ้โห นะครับ แหมโลลี่หัวเขียว ตัวนี้ม่วงม่วงอีมาเลย เราจะไปกดเลือก จงออกมา ดาทูล่า ผู้มีค่าตัว 1,350 บาท อ๋อ เป็นสายฮิวซะด้วย น่าสนใจ น่าสนใจ เจ้าจงน่าสนใจซะเหลือเกิน อัปเกรดอีกรอบนึง ชูบ โอ้ อัปเกรดได้เร็วมาก ยอด มือ ทวน โยโกะ ก็การอัพ ตัวละครก็ส่งผลกับ ความเทพของเราด้วยนะฮะ แล้วแต่คนเลย เอาที่ท่านสบายใจแล้วกัน เดี๋ยวจะไปดูตระกูลกันนะ และตัดจบคลิปกันเลย เพราะว่าถ้ามัน นานไปคงจะน่าเบื่อน่าดูเลย ชื่อเกม เดี๋ยวจะมาสร้างตระกูลกัน ผมว่า เราค่อยสร้างดีกว่านะฮะ ไม่ต้องรีบหรอกครับ จะรีบไปไหน ไม่เห็นจำเป็นต้องรีบเลยใช่ไหม ใช่ <coughs> เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว งั้นก็ แค่นี้แล้วนะ <coughs> เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเกม นี้ ท่านผู้ชมก็คงจะ เห็นแล้วว่ามันสนุกมากถึงผมจะพากย์ได้น่าเบื่อก็เถอะ ก็สามารถไปโหลดได้ครับใน Play Store นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ iOS ก็สามารถโหลดได้เหมือนกันนะครับ เกมค่ายเกมดีเมอร์ เกม Ninjr Shibuya นินจาฮายกกำลังสองนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้สักนิดนึงก็ยังดีนะครับ ถ้าชอบ ถ้าดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วอยากเห็นผม แคสต่อไปก็กดติดตามช่องได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอ กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็